อ่ะเป็นไรมา
คือผมอยากให้น้องชายผมครับ มันโตขึ้น
น้องชายไม่ค่อยโต
ใช่ครับ คือน้องชายผมอะครับ มันไม่ค่อยโตเท่าที่ควร มันควรจะโตได้มากกว่านี้นะ
อ่ะแป๊บนะ
มันซีเก้าไหมเธอ
นี่ตัวนี้กรดอะมิโนนะช่วยดูดซึมแคลเซียมกินแล้วซึมเลยน้ำมันปลานะจากปลาทองแท้ๆวิตามิน บี หนึ่ง นะ บี สอง ยังไม่มาตัวสีเหลืองๆใส่ชุดลายเคยดูไหมตัวนี้ซิงค์นะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันกันได้ทั้งภายนอกและภายในนี่สลากไม่มีใครกล้ายุ่งแน่นอนกินไปเลยเด็กสมัยเนี้ยเล่นเกมติดมือถือไม่ค่อยกินหรอกข้าวปลาเนี่ยกินไปเลยน้องชายจะได้โตๆ
เอ่อคือไม่ใช่อย่างนั้นครับผู้จัดจำหน่ายเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังใหม่นะครับคือ ผมอยากให้น้องชายผมเนี่ยยาวขึ้นโตขึ้นกว่าปกติอยากให้ใหญ่เป็นพิเศษเห็นแล้วปังสาวกรี๊ดเน้นๆเลยนะใหญ่
เอ้าแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกแป๊บ
รับบ่ได้รับเจ้าของบ่ได้
นี่เลยเวโปรตีนของโก๊ะบอมนักกล้ามราชบุรีฉายาวิ่งแสนเมตรไม่พักอึดทนยาวนานน้องชายเราไม่ค่อยออกกำลังกายใช่ไหมต้องตัวนี้เลยกินแล้วช่วยสร้างกล้ามเนื้อแข็งแรงน้องชายจะได้มีกล้ามเนื้อใหญ่ๆเอาไปลอง
ปวดกระบาลเลย
แต่ละตนซาดมันนะ
คือไม่ใช่อย่างนี้ครับผู้จัดจำหน่ายไอ้ที่ผมหมายถึงอะครับคือน้องชายครับน้องชายน้องชายผู้ชายอะมันไม่ค่อย แข็งไม่อึดผมอยากให้มันอึดถึกทนใช้งานอะไรนิดหน่อยก็ปวกเปียกไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเนี่ยแล้วก็ไม่บอกให้เข้าใจเออ
สี่เก้าบ่พอบ่อึดบ่ทนอีกบ่โตสิบ่สองสามวิพุ่นบ่ล่ะนี่ค่ะห้าสิบหกทั้งอึดทั้งทนทั้งใหญ่ทั้งยาวพุ่นแล้ว
นี่ แอลคาร์นิทีนเหมาะสำหรับคนออกกำลังกายเพราะมันช่วยเผาผลาญไขมันเชือกเอาไว้กระโดดวันละสามสิบนาทีน้องชายจะได้อึดทนใช้คู่กันเลยน้องชายอึดแน่นี่ถ้าเดานะน้องชายน่าจะสิบห้า สิบหกใช่ไหมรุ่นเดียวกับน้องเหมือนกันเนี่ยอายุไล่ๆกันเลยเผลอๆเรียนโรงเรียนเดียวกันด้วยเนี่ยเอาไปลอง อึด
เฮ้ยมึงจุ๊บจิ๊บอะไรวะ
เอาอย่ามาพานเด้อ
ผ่านอะไรมีแต่มึงอะต้องเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บล้อเลียนกูกับเนี่ย
สิเป็นอย่างกับมึงหน่อยไงมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปยัดให้
เอา กับของผัวกูนะไงกับของมึงค่ะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับมือแล้วไอ้ที่ทำเพื่ออะไรเนี่ยอะ
คนใหญ่ของใหญ่
เหมือนเพิ่งมีครั้งแรกในชีวิตอะก้ามึงอะกูก็มีเนี่ยอะโธ่
เออบักบักกุ้งรีบเอ้ย
เดี๋ยว มึงไปให้ไวเลยนะ
ถ้าไม่รับก็ได้ก็ต้องว่าถึงผัวกูดอกกูนี่กันใหญ่กับมึง
เอาอาวุธดิไปเลยนะ
อืมอืมอืมนี่กินหาที่แต่งยังเว้ยโปรตีนไม่มีประโยชน์
รอนะเดี๋ยวไม่ตัวนี้ อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันนะก็อธิบายไปตรงตัวเนี่ยน้องชายเนี่ยน้องชายเนี่ย
มึงนั่นแหละจะเอายังไงสั่งนั่นสั่งนี่พอกูหยิบให้ก็ไม่เอากูได้หยิบขึ้นหยิบลงกูปวดหลังไปหมดแล้วไหนมึงลองพาน้องมาดูสิตัวน้องมึงเท่าไหน
มึงอยากเห็นนักใช่ไหมได้เป็นผู้หญิงยิงเรือด้วยมา ดูซะแหกตาดูดูแล้วก็อย่าไปบอกใคร
อุ้ย ไม่ใช่น้องชายอะไรอย่างเงี้ยแรกเกิดแล้วเนี่ย โอ้ยแบเบาะเลยอะอย่างนั้นอะจิ๋วหลิวมากเลยอะฉี่ลำบากไหมเนี่ยอืมถึงว่าหงุดหงิดมาเลยอะเอ้ยสูบสีบแหบแลบขนาดนี้อะมีลำต้นก็บุญแล้วนะเนี่ยถ้าหญ้ายาวอีกหน่อยนึงนี่พี่มองไม่เห็นแล้วนะเนี่ย
อืมเลิกวิจารณ์น้องกูได้แล้วสรุปนี่ยังไงเนี่ยช่วยอะไรกูได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ขนาดนี้ยาอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละ ต้องไปหาหมอเบียร์เจ้าพ่ออัพไซด์ปิกาจูแล้วแหละ
แล้วยังไง สรุปจะเจอหมอเบียร์ได้ที่ไหน
บอกเขาไปว่าต้องไปที่ไหน
ไปที่นี่เลยครับที่ Eternity Clinic by หมอเบียร์ เพราะหมอเบียร์คือเจ้าพ่ออัพไซด์น้องชายแบบเต็มระบบไม่ว่าจะเป็นใหญ่ลำใหญ่หัวทำยาวเต็มระบบรักษาย่อนสมรรถภาพรักษาลังเร็วหรือทำแข็งโป๊กพิเศษที่สำคัญทำทุกอย่างพร้อมกันได้ด้วยหมอเบียร์ศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านน้องชายทำจนเป็นระดับอาจารย์สอนพร้อมกับทีมแพทย์เฉพาะทางระบบสืบพันธุ์เพศชายกว่าสิบคนมีประสบการณ์มากกว่าสิบปีทำมาแล้วมากกว่าหมื่นเคสอย่าลืมนะครับอัปเกรดน้องชายต้อง Eternity Clinic by หมอเบียร์